สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมผลงาน Isuzu Mu X กันนะคะ นี่เป็นขั้นตอนการล้างน้ำยา น้ำยาของเราเป็นน้ำยาล้างช่วงล่างโดยเฉพาะนะคะ ลูกค้า เขาจะทำหน้าที่กัดสนิมกัดคราบสกปรกคราบน้ำมันคราบจาระบี ออกก่อนนะคะ เราจะหมักไว้ สิบ นาทีถึง ยี่สิบ นาทีอยู่ที่สภาพรถ หลังจากเราล้างน้ำยาเสร็จเรามาขัดสนิม เป่าจนแห้งสนิทก่อนนะคะ ลูกค้าเราถึงจะขัดสนิม ขัดสนิมเสร็จเราทาน้ำยาหยุดสนิมให้ด้วย ซึ่งขั้นตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ไม่มีจ่ายหยิบย่อยนะคะ รถเก่ารถใหม่เรารับดูแลหมด สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ขอเพียงแค่ลูกค้าเปิดใจให้เราดูแลเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าไม่เคยพ่นที่ไหนมาเลย เหล็กไม่ช้ำหนักมาก ลูกค้าจะได้งานดำๆ เนียนๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ เรามีสีสองสูตร สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน สอง ปี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน ห้า ปี ราคารวมจบ ไม่มีหยิบย่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ